บันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะกับ Hilux REVO Caravan Trip บทพิสูจน์จริงระดับโลก ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง หลังจากที่ขบวนคาราวานได้เดินทางออกจากเมืองเฉินตูเพื่อเข้าสู่เส้นทางสายไหมอันเลื่องชื่อและสมบุกสมบัน โดยผ่านเมืองเทียนชุย ซีหนิง เจียยูกวน ลัดเลาะผ่านกำแพงเมืองจีนสู่จุดเริ่มต้นดินแดนแห่งทะเลทรายของจีนคือเมืองตุนหวง โดยสภาพเส้นทางทั้งหมดในแถบนี้ต้องวิ่งผ่านหุบเขาทางลาดชันและโค้งคดเคี้ยว ด้วยระบบทรงกำลังและสมรรถนะช่วงล่าง DCS ที่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมคือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น รวมไปถึงอัตราเร่งแซงในสภาพทางลาดชัน
โค้งตัว S โค้งตัว U ฝนตกถนนลื่น แต่ช่วงล่างก็ยังหนึบครับ
และ Hilux REVO ก็ทำได้อย่างมั่นใจในการบุกตะลุยในทุกๆสภาพถนน
โค้งแบบ on-road หรือโค้งแบบออฟโรดช่วงล่าง DCS เอาอยู่ครับ
ที่สำคัญ Hilux REVO พร้อมเผชิญอุปสรรคที่คาดไม่ถึงตลอดการเดินทาง
เรากำลังอยู่ในพายุทะเลทรายครับ แต่รถคันนี้ขับแล้วนิ่งไม่สั่นมั่นใจครับ
Hilux REVO ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง
Hilux REVO Caravan Trip บทพิสูจน์จริงระดับโลก
และในตอนต่อไปคือการเดินทางสุดหฤโหดท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ บนเส้นทางสายไหม คือความท้าทายที่รออยู่ อัปเดตทุก stage การเดินทางเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ กับ Toyota Hilux REVO ได้ที่ Toyota เว็บไซต์และ Facebook